ไปไหนลูก
ไปดูลิงลิง
ฮะ
ลิงเจี๊ยบเจี๊ยบไปดูลิงไปดูลิงไปดูดูดูลิงไปดูลิงเจี๊ยบเจี๊ยบไปดูลิงเจี๊ยบเจี๊ยบ
เหรอ
เจี๊ยบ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  เจี๊ยบ อมูตีกาฮา
ไปดูลิงเจี๊ยบเจี๊ยบเหรอ
กินน้ำเปล่านี้ พี่กินนิดเดียวเองนะน้ำโค้กอ่ะ บอก สาวขี้นก สาวขี้นกมากๆเลย แม่เขากินจริง
ใส่ขี้งกไม่ใช่ขี้นก
ก็พี่กินอยู่แล้วโฟมมาแย่งกับมือพี่อ่ะ ทางตรงทางเลี้ยวไปได้ใช่ไหมแม่ จะไปทางนี้เหรอเอ้ย พ่อพี่ไปอันนี้น้ำโค้กเปล่า
จะแย่งกันทำไมเล่า
ไม่ถึงก็ตาม ขอกินน้ำโค้กด้วย
จะถึงแล้วเนี่ย ขึ้นเขาแล้วเนี่ย
โฟแม่ขอกินน้ำโค้กด้วย ไม่ได้ เราจะมาตีทำไมล่ะ เรียกใครกิน
แต่จะนั่งดีๆเมื่อไหร่ล่ะ
นะ ก็หนูอยากกินนะ
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้วเหรอ ไหนอ่ะไหนอ่ะ ไหนอ่ะแม่
เนี่ย
แม่ขอลองดีกว่า
เอากล้วยก่อน
ซื้อว่ะซื้อมาซื้อแต่ด่านนี้เลย
เอากล้วยด้วยเหรอแม่ ซื้อตั้งแต่ด่านนี้เลยเหรอ
มาซื้อข้างหน้าอย่าโดนลิงไง
ซื้อตั้งแต่ด่านนี้เลยเหรอ
เอาเท่าไหร่
อันละ10 บาทครับพี่6 อัน 50 บาทครับผม
หกอัน
นะครับหมดเลยครับหมดเลยรวบเลย
เอา40
อ่า หกอัน 50
เอาจ่ายให้
เดี๋ยวแป๊บนึง
จากกันร้อยครับผม
โอ้ยอย่าเพิ่งปีดยังไม่จ่ายตังค์
ลูก
อย่าลงดูเอง อ้าว
<laughs>
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ไปนั่งตรงนู้นเลย
อ่ะ ใส่ข้ามมานั่งอยู่บนนี้ก็ได้
นั่งสอง
เออนั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะเอาน้ำ
ไม่สบาย เนาะ
ออกก่อน
แต่ลิงอ่ะ มีเจี๊ยบเจี๊ยบไปไหน
อ่ะแล้วปิดฝา
ลงไปข้างล่างปุ๊บ
อ่ะ ไปยัง
เอ้ยไปเลย
เหน็บก่อนเปล่าพี่ฟาง
เหน็บก่อนเหน็บก่อ
เหน็บก่อนป่ะลูก
น อันเดียวก่อนเลยข้าวโพดล้วนๆ
ต้องเหน็บ เดี๋ยวค่อยไป ทยอยเหน็บ
โฟอย่าพึ่ง เอากดเลย
เอาปิด
เอาให้สุดเลย เออ เอาโฟจับไว้
เห็นไหมเราว่าเรามาเช้าแล้ว คนเช้าก็มีเยอะแยะเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบไปไหนอ่ะ
นั่นไงนู่นอ่ะโฟเห็นยัง เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ยเต็มเลย
ไหนนอนมันนั่ง
เออมันนั่งมันนั่ง
มีหมาด้วยเนี่ย ลิงกับหมาอยู่ด้วยกัน
ข้ามถนนมาแบบนี้เหรอ
มาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว
อุ้ย
เอาไปหมดเลยเหรอ
มันเอาไปสองพวง
นิสัยไม่ดี
เอ้ยคนตัวนี้มันตัวไม่แบ่งเพื่อนเลยเนาะ
เอ อ
หรือว่ามันหยิบไปทั้งสองแล้วมาเอาไปแบ่งหรือเปล่าแม่มันเดินตูดบิดให้ดู ลูกเนี่ยแม่ ลูกมันน่ารักตัวเล็กตัวเล็กกระจิ๊บ อุ้ยหมาบ้า
เดี๋ยวจอดให้พี่ฟางเหน็บก่อน
ระวังมันมา
โฟไม่ต้องโฟไม่ต้อง
หนูตลกวันนั้นน่ะ
โฟพี่ฟางจัดการ
ที่มันเอาถั่วแม่ขาวไปกินน่ะ
อย่าพึ่งดิโฟ
กับพึ่งเฉยเบอร์ เจ้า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 
เฮ้ยลิงไม่ใช่หมา
เจ้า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 จริงจริงจริง
โอเค
เนี่ย
กินสบายใจเลย
ได้มีของจริงมันแกะทีละเม็ดเหมือนเราเลยอ่ะแกะทีละเม็ดอ่ะ
อ่ะ เอา แกะทีละเม็ดเหมือนเราเหรอ
ใช่
เอ้ยดูตัวนี้นะฟาง หนูเก็บกล้วยไปยัง
ตัวใหญ่
ยัง
เนี่ย
ตกใจ
มานั่งอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
มันจะเอ๋
ไม่กล้าให้มันนะ
มันจะเอ๋
เอา ปัญหาของกินเดี๋ยวมันมาหาพี่ฟางแล้ว
เอาไปเลย
อันดึงใหญ่เลยดึงใหญ่แล้วดึง
ปล่อย ทำปล่อย
อุ้ยมันปล่อยไม่ได้เชือกมันติดอ่ะ
อะไรลงมาที่พอแล้ว
เอ้ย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 
โฟแอบใจเอ๋มันดิ
แม่ ครับ มันมองหน้าเนาะกินได้อะ
อ้าวก็กินดิ
มันเก่งอย่างเงี้ยชื่อ
ก็มาใช้เองโฟ
น้องร้องไห้แล้วอ่ะ
ไม่ร้องหรอก
เอ้ยดูมังดิ ยิงมังสิ ยิงเต้น ตลกตอนที่มันจะ หนัก
เอ้ย
นั่งตรงนี้ได้ไหม
โอ้
ปังมีกระจกอยู่ลูก โฟอย่ากดกระจกนะ
อย่ามาเข้ามา
เอาไปแล้วนะครับ
ลงไปสิ
ปล่อยให้มันกินให้มันกินไปก่อน
ทำไมมันไม่ลงเดี๋ยวเร็วเมื่อกี้เห็นข้าวแม่ เมื่อกี้ข้าวไปแผลแม่ตีน
ห นูอะไรมันห้อยอยู่ตรงกระจกเราน่ะ
แม่หนูเห็น
ตาเอ๋
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย รักหนู
เอ๋
เอ๋
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยมันไปกินข้าวมามือมันเปิดอ่ะ
มันโยนหวีกล้วยลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวมันลงไปข้างล่างแล้ว เล่นกับกล้องซะดีเลย
ไปครับ
ไม่ต่อมัน
ไปครับชายเอง
ตรงคุณแล้วอ่ะ
โอ๊ย
แม่กลัวเหยียบมันไง
ไปแล้วไปแล้วฝั่งไทยแล้ว มาไม่รับ มันหยีฟันให้ดูอ่ะ
ไปแล้วมันหลบมันหลบมันหลบ
แม่มันหยีฟันให้ดูอ่ะ
มันลงไปแล้ว
มันตก
มันโยนกล้วยตัวเองลงไปข้างล่าง
ทำไมไม่
ก็เดี๋ยวก็สิตรงนี้ลิงมันเยอะ
มัน
อ้าว
จะลงไป
พี่ทำไมโยนอย่างเงี้ย
ตัวเยอะมากเลยมีตัวเล็ก
มองแล้วมีหมาด้วยดูสิ
มันคุยถังขยะอยู่
โฟเห็นมันอุ้มลูกไหม
ไหนอะคะ
ดูสิน้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่มาแล้ว
อย่าสั่ง
นี่ออกไปแล้
เลย
ว
เก่งมากเลยครับ
ไปกินบนหลังคารถแน่เลย
ใช
อะไร มาจ้าเอ๋อะฟองหันกล้องมา
่
นี่นี่นี่
ตรงนั้นก็ไม่
อยากให้นะ
มันไม่หลับ
เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้
หลับสิเว้ย ตกใจแบ่งเพื่อนไม่สิเว้ย
ต้องยื่นให้ดีละหน่อยอ่ะ
เพราะว่ามีเยอะขี้ มันขี้
ปล่อยมัน
มันมาแล้ว
ดูตูดมันนี่
โหอย่าทับดิเดี๋ยวกล้วยเละ
กลัวเหยียบมันมากเลย
นี่มันอยู่นี่โหอย่าเคาะ
ขี้มัน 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 มันไปไหนแล้ว
อุ้ยมันมีลิงเผือกด้วยดิ
ไหนอะเนี่ย
อ้าวไปแล้ว
แม่งขึ้นบนหลัง
มาแล้วนะจ๊ะมาหาของกินจ้า
หมดแล้วนะจ๊ะ โอเคไหม
ขึ้นมาอีกแล้วจ้า
นี่มา ฟังมาสวัสดีอยู่ตรงนี้
ตกใจ
นี่ไง
สองตัวเลย มันจะเอ๋
ทำปากจิ๋วใช่ไหม
ก็กา
ใส่กลัวเหรอ
ไม่ใช่ ตกลงไป ตลกอ่ะแล้วของแม่
นี่ไงมันอยู่นี่
ตลกตอนที่มันจะเอ๋อะ
เนี่ยเมื่อกี้ทำปากจิ๋วใช่ไหมมันทำหน้าใส่อย่างเงี้ย
อีตัวอยู่บนหลังคาไปหรือยัง
ไปแล้ว
เฮ้ยดูมันหมอบดูมันมาแล้วมันมาแล้ว
เหมือนมันมาดักอ่ะ
ไม่มีอาหารให้กินนะจ๊ะ ใช่จ้ะ
มันเหมือนมันมาดักอ่ะ
มันมีทั้งหมามีทั้งลิงเลย ใช่ อย่ามาลิงอยู่
ไม่แม่อยากรู้ว่าบนหลังคามันไปหรือยัง
ไปแล้วแหละไม่มีเสียงวิ่งแล้วนะ
ยังไม่ไป เผื่อมันขี้บนหลังคามั้ง เนี่ยขี้อ่ะ ขี้ ขอเดี๋ยวถือให้
โฟที่มันทำหน้าอย่างเงี้ย
อ่ะเถอะ
ไหน ไม่มีอาหารให้กินแล้วอ่ะ
ไม่ใช่มาเอานิ้วลงมาลูก
ไม่มีอาหารให้
มีรถไหมซ้ายมือ
เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ย เอ๊ะกำลังขึ้นนะ
แล้วว่าอยากให้เรา
ให้อาหารของกิน
มันสวัสดีโฟเหรอ
ฮะ
มันมาจ้าเอ๋โฟเหรอ
หนูอยากดูดิงอีกอ่ะ
อ้าว
นี่เดี๋ยวไปดู
วนกลับอีกได้ไหมอ่ะ
วนอีกรอบเหรอ
ใช่
พอแล้ว
เฮ้ยมันตลก
เราต้องซื้ออาหารอีกรอบหนึ่ง
ใช่
นี่ไงลิง
แต่ตรงนี้เขาไม่ให้อาหารใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มันกินเปลือกไข่อ่ะ
เฮ้ยอ้วนปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
โอ้โห
ปุ๊บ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 ตัวนั้นน่าจะกินเยอะนะตัวอ้วนมากเลย
<laughs> ฟางแม่ปิดไปแล้วนะเมื่อกี้ ไม่ได้ปิดเหรอ
ไม่ได้ปิด
มาเร็ว เมื่อกี้ลิงขี้ตรงเนี้ย
เออเอ้านึกว่าลิง <laughs> นี่ไง
ฮะ อะไร นึกว่าลิง
เขาก็โดดลงมาคิดว่าลิง
เอาก้อนหินมาทำอะไร เสียงอะไรนะกุ้ง
เดี๋ยวก้อนหินแล้ว
เราก็หินไปเล่น แม่วนอีกรอบหนึ่งได้ไหม ได้ไปซื้อหากล่องนี่ ไม่ใช่ใช่ไหมแม่ ใช่ไหมตลกอ่ะตลกตอนที่มันจะเอ๋อะแม่
อันนี้ไม่มีลิงแล้วนี่นะไม่มีลิงแล้วโอเค
เฮ้ยเสียงอะไร